สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบาย เพลง แม่กำปองนะครับที่เป็นท่อน intro ก็ผมทำคลิป ทำ tab ไว้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ก็ <coughs> ท่อนแรกเดี๋ยวเรามาตั้งเสียงกันก่อนนะครับ G C A นะครับ โอเคครับ เพลงนี้ผมจะใช้ทาบคาโป้ที่ช่องที่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูท่อนแรกกันนะครับ ก็ผมก็จะ ลักษณะของมันก็จะเพลงนี้มันจะเล่นอยู่สามคอร์ดนะครับ ก็จะมี A A sus จับสองช่องนะครับ ช่องที่ แล้วก็ D ครับ ในท่อนสุดท้าย เดี๋ยวมาดูกันครับ เพลงนี้มันจะมีความต่างกันอยู่สองท่อนนะครับ ท่อนแรกมันจะเล่นลักษณะนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ นะครับท่อนแรกนะครับมันจะเล่นส่วนความต่างของมันนะครับที่ที่บอกก็จะมันจะเป็นการซ้ำที่ท่อนนี้นะครับ นี่ครับนี่ความต่างกันตรงนี้เดี๋ยวมาดูท่อนแรกช้าๆนะครับ ก็จะเป็น ผมจะจับที่คอร์ด A ก่อนนะครับ แล้วก็สายเปล่า สายเปล่าเส้นที่สองนะครับ ก็คือในโน้ตผมเขียนเป็น ศูนย์นะครับ ก็คือสายเปล่า แล้วก็ ช่องที่หนึ่งครับ ก็คือกดเหมือนเดิม เส้นที่ข้างบนสุดเส้นที่สี่ครับ ก็คือจะเป็น แล้วก็มาที่หนึ่ง แล้วก็มาที่คอร์ด A sus นะครับ จะจับสองช่องแล้วก็ดีดลงนะครับ นี่ครับท่อนแรกนะครับเดี๋ยวมาดูช้าๆนะครับทั้งหมด ท่อนแรกนะครับ ต่อไปท่อนที่สองนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะของเหมือนเดิมนะครับ จะต่างกันนิดหน่อยครับ ก็จะมาดูกันนะครับ ก็คือ ความต่างตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปซ้ำตรงท่อนเดิมครับ เดี๋ยวมาดูกันช้าๆนะครับ ท่อนท่อนที่สามก็จะเหมือนกันกับท่อนนี้นะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวผมจะเล่นสามท่อนรวมกันนะครับ ช้าๆ ในท่อนสุดท้ายท่อนที่สี่นะครับ มันจะมาจบที่คอร์ด D นะครับ ก็จะเป็น แล้วก็ไล่สายขึ้นมาจากข้างล่างครับ เดี๋ยวท่อนสุดท้ายนะครับจะเป็น เดี๋ยวผมจะเล่นทั้งสี่ท่อนให้ดูนะครับ ก็จะเป็น ก็จะเป็นท่อน intro ครับ แล้วก็ใน tab นะครับผมจะมีท่อนเล่นที่เป็นท่อน อ่า word ข้างในของมันนะครับ ที่เป็นเล่นเมโลดี้ในท่อนจะเป็น อ่า อ่าโทษทีครับ แล้วก็มาลงที่คอร์ด A นะครับ ท่อนนี้มันจะเล่นสองครั้งซ้ำกันนะครับ ก็คือที่ เส้นที่หนึ่งนะครับ ห้า แล้วก็แปด แล้วก็ห้า แล้วก็แปด ช่องที่สองนะ สายที่เส้นที่สองครับ แล้วก็มาห้า หก อ่า หก ช่องสายที่สอง แล้วก็แปด แล้วก็กลับมาวนใหม่ครับ ห้า เหมือนเดิม แปด แล้วก็ห้า แปด ห้า อ่า ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะไปจบที่ อ่า คอร์ด A นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองฝึกกันดูนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ